รัฐบาลและสังคมกัมพูชายุคต้น ศิลาจารึกภาษาเขมรรุ่นแรกที่พบในกัมพูชา จารึกเมื่อคริสต์ศักราช หกร้อยสิบเอ็ด พร้อมกับจารึกภาษาสันสกฤตรุ่นแรกสุด ซึ่งจารึกอีกสองปีต่อมา นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีจารึกที่พอจะกำหนดได้ทั้งสองภาษาค่ะ ซึ่งจารึกขึ้นในคริสตศตวรรษที่เจ็ด ที่ให้ภาพเกี่ยวกับการรวมตัวกันของสังคมกัมพูชา จากจารึกเหล่านี้เนี่ยสามารถบอกได้ว่าสังคมกัมพูชาเป็นสังคมที่แบ่งแยกคน อย่างน้อยก็ยังไม่เป็นทางการ ออกเป็นคนที่รู้ภาษาสันสกฤตกับคนที่รู้แต่ภาษาเขมร ภาษาสันสกฤตนั้นปรากฏอยู่ในศิลาจารึก ซึ่งสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรงมานานนับร้อยปี ส่วนภาษาเขมรเป็นภาษาของชาวบ้านหญิงชายที่สืบเชื้อสายมาจากเนียตาหรือวิญญาณบรรพบุรุษ และได้รับการพิทักษ์คุ้มครองจากพระเจ้า จารึกภาษาสันสกฤตรจนาเป็นร้อยกลอง ยกย่องการบำเพ็ญกุศลของพระเจ้าแผ่นดินและชนชั้นผู้นำ เช่นการสร้างเทวาลัย วิหาร บริจาคเงินบำรุงวัด พระราชทานหรือให้สิ่งของแก่พราหมณ์ ผู้ให้จารึกมักอุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษอย่างหวังผลกำไร ให้สืบสาวโคตรเหง้าไปยาวไกล ศิลาจารึกหลายหลักยกย่องพราหมณ์ข่มคนอื่นๆในสังคม แต่ส่วนใหญ่สรรเสริญผู้มีอำนาจจนล้น ซึ่งตามความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านอินเดียแล้วเนี่ย กาพย์ที่จารึกมักรจนาด้วยภาษาที่ขัดเกลาอย่างยิ่ง ใช้คำลึกประพันธ์ถูกฉันทลักษณ์ เปรียบเทียบได้กับกาพย์ภาษาสันสกฤตที่แต่งในอินเดียยุคเดียวกัน ส่วนจารึกภาษาเขมรเนี่ยจะเป็นรอยแก้วทั้งหมดค่ะ บันทึกการสร้างวัดโดยเทวาลัย และให้รายละเอียดเกี่ยวกับการบริหาร เช่นบอกจำนวนและชื่อข้าวัดนั้นๆ นอกจากนี้เนี่ยยังมีบัญชีทรัพย์สินของวัด มีรายการบอกที่นา พื้นที่สวนและสระน้ำ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของวัดทั้งสิ้น ศิลาจารึกหลายหลักบอกหน้าที่ของข้าทาส ระบุจำนวนภาษีที่ต้องจ่าย ทั้งที่เป็นสิ่งของและแรงกาย เพื่อเป็นรายได้อุดหนุนพระในวัด ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยมักจบลงด้วยคำขู่และคำสาปแช่งของคนที่ทอดทิ้ง ขโมย หรือทำลายวัดค่ะ ว่าจะต้องรับโทษอย่างไร อย่างที่บอกค่ะว่าเขมรนั้นแบ่งชนชั้นได้อย่างชัดเจนมากๆเลย ระหว่างคนที่รู้ภาษาสันสกฤตและคนที่รู้แต่ภาษาเขมร ภาษาสันสกฤตและภาษาเขมรนั้นเป็นเส้นแบ่งสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมหลวงกับวัฒนธรรมชาวบ้านได้อย่างดียิ่งค่ะ ฝ่ายหนึ่งคือความมั่งคั่ง บทกวี การเล่นคำ ความวิจิตรประณีต พระและการเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าโดยตรง กล่าวคือเป็นภาษาของฝ่ายปกปักคุ้มครองนั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือความยากจน ร้อยแก้ว รายการบัญชีล้วนๆ ข้าทาส และโลกของคนธรรมดาสามัญ ว่ากันง่ายๆก็คือเป็นภาษาของฝ่ายรับความคุ้มครองนั่นเอง จารึกทั้งสองประเภทนี้ใช้ตัวอักษรซึ่งรับมาจากอินเดียเหมือนกันทั้งคู่ค่ะและมีกฎว่าต้องใช้ช่างคนเดียวกันในการสลัก ง่ายๆเลยก็คือถ้าพระและกวีต้องการอ่านเขาจะต้องอ่านได้ทั้งสองภาษา แต่ศิลาจารึกเหล่านี้ตั้งใจให้คนอ่านจริงๆนะหรือ โดยทั่วๆไปนั้นเนี่ยพอจะหาอ่านได้ค่ะเพราะมักจารึกไว้ตามประตูศาสนสถาน หรือบนแผ่นศิลาเดียวๆบางทีข้อความเดียวกันนี้อาจมีบันทึกไว้ในแผ่นวัสดุไม่ถาวรและเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุที่ใดที่หนึ่งพร้อมๆกันด้วย ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมจึงต้องจารึกบนหินนั้นเนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าการเขียนบนแผ่นหินติดต่อกับเทพเจ้าอาจสนองความประสงค์พิเศษบางอย่าง หินไม่ใช้ในเรื่องของคารวาสไม่ว่าพระราชวังหรือที่อยู่ของคนธรรมดาล้วนสร้างด้วยไม้ไม้ไผ่หรือวัสดุไม่คงทนอื่นๆยิ่งกว่านั้นภาษาสันสกฤตเป็นภาษาของพระเจ้าหินจึงมีความสัมพันธ์กับความถาวรยืนยาวซึ่งก็คือปุถุชนที่ตายไปแล้ว การจารึกบนแผ่นศิลาจึงเท่ากับชาวกัมพูชากำลังพูดกับบรรพบุรุษของตน ซึ่งถ้าจารึกด้วยภาษาสันสกฤตก็คือพูดกับเทพเจ้าโดยตรง และพวกเขาเชื่อกันว่าคำสาบานหรือคำสาปแช่งที่จารึกบนศิลานั้นจะส่งผลที่รุนแรงด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เนี่ยเราไม่ควรมองข้ามแง่มุมของกฎหมายในศิลาจารึกค่ะเช่นการจารึกยกที่ดินให้ใครไว้บนแผ่นหินก็เท่ากับว่าผู้นั้นเนี่ยได้รับการยอมรับและจะได้รับการคุ้มครอง ในทำนองเดียวกันกับคำสาปแช่งค่ะอาจจะเอาไว้ขู่หัวขโมยและป้องกันไม่ให้สถานที่นั้นถูกทำลายก็ได้ การแบ่งระหว่างภาษาสันสกฤตกับภาษาเขมรนั้นหมายถึงการแบ่งระหว่างพวกที่ต้องทำนากับพวกที่ไม่ต้องทำนาด้วยค่ะ ใครๆเนี่ยก็ทะเยอทะยานอยากพ้นจากโคลนตมถูกต้องไหมคะแต่น้อยคนนักจะทำได้สำเร็จค่ะ เพราะในยุคเมืองพระนครคนที่ผ่านความสำเร็จมาได้จะต้องถูกจัดออกเป็นกลุ่มๆหรือวรรณะต่างๆซึ่งรวมแล้วเนี่ยมีประมาณหนึ่งในสิบของคนทั้งหมดในสังคม คนเหล่านี้ก็จะมีทั้งเสมียนช่างฝีมือนางสนมเจ้าจอมหม่อมห้ามศิลปินข้าราชการชั้นสูงพระข้าราชสำนักรวมทั้งพระญาติวงศ์และทหาร แต่ในเมื่อคนพวกนี้ไม่ได้เป็นข้าทาสและมีจำนวนน้อยเท่านั้นค่ะที่สำคัญถึงขนาดได้รับหน้าที่ควบคุมศาสนสถาน คนพวกนี้เนี่ยจึงแทบไม่มีชื่อปรากฏในจารึกกัมพูชา ช่องว่างนี้จึงทำให้เราไม่รู้จักชื่อของผู้คนที่ออกแบบและสลักเสลาสร้างปราสาทรวมทั้งประติมากรรมงดงามเยี่ยมยอดในเมืองพระนครด้วย ซึ่งตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยราวๆคริสตศตวรรษที่เจ็ดนครอีสานปุระมีอาคารสร้างด้วยหินที่ซับซ้อนยิ่งใหญ่กว่าที่ใดๆในเอเชียอาคเนย์ค่ะสิ่งก่อสร้างเหล่านี้สร้างก่อนสถาปัตยกรรมทำนองเดียวกันในชวาราวๆหนึ่งศตวรรษ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราไม่อาจเรียกเสรีชนเหล่านี้ว่าเป็นกระดุมพีหรือคนชั้นกลางได้ค่ะเพราะเรามีข้อมูลที่น้อยมาก และความหมายของคำศัพท์ทางสังคมประเภทนี้เนี่ยตามที่ชาวตะวันตกเข้าใจอาจลวงเราได้เมื่อเราศึกษากลุ่มสังคมของกัมพูชา เราจึงได้ตั้งข้อสังเกตมาแล้วตั้งแต่ต้นว่าคำว่ากษัตริย์หรือราชาในสมัยฟูนันนั้นความหมายของคำนี้อาจอ่อนกว่าคำว่ากษัตริย์ในยุโรปสมัยกลาง อีกคำหนึ่งที่สำคัญคือคำว่าขยมค่ะซึ่งอาจแปลว่าทาสแต่คำนี้ในภาษาเขมรมีความหมายคลุมกว้างกว่าคำว่าทาสอย่างที่จูดิธเจคอบเคยอธิบายว่าขยมนั้นหมายถึงข้าทาสประเภทหนึ่งในกัมพูชาก่อนยุคพระนคร ซึ่งมีอยู่อย่างน้อยสิบสี่ประเภทด้วยกัน คนเหล่านี้มีฐานะทางสังคมต่างๆกันหลายระดับมาจากรากเหง้าที่ต่างกันและมีหน้าที่ต่างๆกันไปด้วย พวกที่ทำงานในนาเทียบได้กับทาสผิวดำในอเมริกาภาคใต้ก่อนสงครามกลางเมืองส่วนกลุ่มอื่นๆโดยเฉพาะพวกที่เกี่ยวข้องอยู่กับวัดอาจมีฐานะเป็นเสมียน คนเหล่านี้อาจถูกซื้อขายหรือยกให้คนอื่น พวกเขาไม่มีอิสระที่จะขัดขืนเลยค่ะ แต่คนพวกนี้เนี่ยไม่ใช่คนรับใช้นะคะหลายคนอาจเป็นทาสทำงานใช้หนี้ที่พ่อแม่หรือตัวเองก่อขึ้นก็เท่านั้น แล้วเขาเหล่านี้เป็นทาสติดที่ดินใช่หรือไม่ คำถามนี้อาจทำให้เราต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะความหมายหลายหลากของตัวศัพท์นั่นเอง คำกล่าวของฝ่ายคอมมิวนิสต์เมื่อเร็วๆนี้ที่ว่ากัมพูชายุคแรกเป็นสังคมศักดินานั้นไม่ถูกต้องแม้ว่าศิลาจารึกอาจทำให้เราตีความไปได้ว่าสังคมกัมพูชานั้นเป็นสังคมที่เอารัดเอาเปรียบมีการแบ่งแยกอย่างชัดเจนระหว่างคนมีกับไม่มี หลักฐานที่แสดงว่าข้าทาสต้องผูกมัดอยู่กับที่ดินมีไม่สมบูรณ์พอแม้ว่าทาสบางกลุ่มดูเหมือนจะอยู่ติดที่ดินนั้นๆมานานหลายชั่วอายุคนนี่พอจะชี้ได้ว่ามีการตกทอดความเป็นทาสรับใช้ แต่คนพวกนี้ผูกติดกับที่ดินยิ่งกว่าที่จะเป็นทาสของเจ้านายคนใดโดยเฉพาะค่ะ ชาวบ้านบางคนปลูกข้าวได้อย่างอิสระแต่ไม่อาจย้ายถิ่นได้บางคนอาจเป็นข้าวัดบ้างก็เป็นข้าทาสของชนชั้นผู้นำ ทฤษฎีและการปฏิบัติดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเรื่อยขึ้นอยู่กับสถานที่และยุคสมัย การจะตีคลุมพูดถึงสังคมกัมพูชายุคนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆจริงๆ จากหลักฐานที่ปรากฏบอกได้ว่าข้าทาสประเภทต่างๆเหล่านี้คือประชาชนส่วนใหญ่ของกัมพูชาทุกยุคสมัยค่ะ ชาวนาอิสระอาจถูกเกณฑ์ไปทำงานสาธารณะทำงานรับใช้เจ้านายหรือช่วยงานวัดหรืออาจต้องไปรบในสงคราม อันที่จริงแล้วคนพวกนี้ไม่น้อยเลยคือเฉลยสงครามหรือสืบเชื้อสายมาจากเฉลยด้วยกัน หรือสืบเชื้อสายมาจากเฉลยด้วยกันเอง ตามประวัติศาสตร์กัมพูชา สถานะของทาสจะรู้ได้จากชื่อค่ะ ซึ่งมักเป็นคำผสมระหว่างภาษาเขมรกับภาษาสันสกฤต ความหมายของคำเหล่านี้ในจารึกแต่ละหลักต่างกันไป บางก็เรียกอย่างยกย่อง บางทีก็ใช้เรียกอย่างเสียหายหาย โดยเฉพาะพวกทาสที่มีชื่อทำนองนี้เช่น หมา พร่อง หน้าแดง หรือเหม็น โดยทั่วๆไปข้าทาสที่มีชื่อเป็นภาษาสันสกฤต มีแนวโน้มว่าจะมีฐานะทางสังคมสูงกว่าคนพวกแรก หลายๆคนอาจเป็นนักดนตรีหรือช่างฟ้อน ซึ่งจำพวกนี้เนี่ยยังใช้อยู่แม้ในกัมพูชาปัจจุบันค่ะ เช่นมักตั้งชื่อผู้หญิงตามชื่อดอกไม้ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่ง ระหว่างทาสยุคก่อนพระนคร กับทาสก่อนสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกา คือหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่ อาหารที่พวกเขากิน และความเชื่อที่พวกเขามีร่วมกันค่ะ ล้วนไม่ต่างไปจากยุคที่พวกเขามีเสรีภาพ ไม่ต่างจากสภาพนั้นๆของเจ้านายที่เขารับใช้ ปกติแล้วเนี่ยขยมที่ถูกถอนรากถอนโคนกลืนวัฒนธรรมก็มักเป็นขยมที่มีวัฒนธรรมใกล้เคียงกันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ช่องว่างระหว่างเมืองกับชนบท ซึ่งกัมพูชายุคปฏิวัติช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นำมาใช้ปลุกระดมอย่างเอิกกระเริกนั้น ไม่ได้มีความหมายมากมายอะไรนัก ในฐานะที่เป็นข้าวัด ขยมจำนวนมากมีส่วนในพิธีกรรมประจำปี เช่นพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป เปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธรูป พิธีประทักษิณเวียนเทียน หรือพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูป พวกเขาก็มีส่วนด้วย พวกเขาจะห้อมล้อมขบวนพยุหยาตรา ตกแต่งเสลี่ยงที่จะเคลื่อนขบวนผ่านไป ขยมพวกนี้อยู่ภายใต้อำนาจราชศักดิ์ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของบุญญาบารมี อันจะปกป้องคุ้มครองพวกเขาได้ ข้าวัดก็เช่นเดียวกับคนอื่นๆในสังคมค่ะ มองว่าตัวเองมีหน้าที่ที่ต้องสร้างกุศลไว้ และไม่มีวิธีสร้างกุศลใดดีกว่าการรับใช้พระหรือนักบวชผู้ดูแลวิหารแห่งพระเป็นเจ้า เราอาจพอสรุปประวัติศาสตร์กัมพูชาได้จากการศึกษาย้อนไปจากชีวิตชาวกัมพูชาปัจจุบัน หรือจากการศึกษาภาพจำหลัก ประติมากรรม สิ่งของเครื่องใช้และจารึก แต่อย่างที่เป็นมาเสมอในประวัติศาสตร์กัมพูชาก็คือ เราเขียนคำพูดของชาวนา โดยไม่มีโอกาสฟังเสียงของพวกเขาเลยค่ะ แล้วพวกเขาน่าจะพูดว่าอะไรล่ะ จริงๆมันก็ยากที่จะนึกหาคำตอบได้ถ้าไม่ถามต่อไปว่าพวกเขาพูดกับใคร แน่นอนล่ะค่ะว่าในหมู่พวกเขากันเองชาวนากัมพูชาพูดจากันตรงๆอย่างคนเสมอกัน แต่พวกเขาจะไม่เสี่ยงถ้ามีคนนอกอยู่ด้วย การที่ชาวนากัมพูชายอมรับอำนาจผู้นำทำให้ปราชญ์บางคนสรุปว่านี่คือลักษณะประสานกลมกลืนกัน อันเป็นลักษณะเด่นของสังคมกัมพูชาโบราณ แต่ประวัติศาสตร์กัมพูชานั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวการกบฏและสงครามกลางเมือง การที่ประชาชนไม่มีปากเสียงทำให้ยากที่จะยืนกรานทั้งเรื่องความวุ่นวายและการประสานกลมกลืน แต่ประวัติศาสตร์กัมพูชาก็มีสาเหตุมากมายสำหรับทั้งสองด้านนี้ตลอดมา กัมพูชาก่อนยุคเมืองพระนครไม่ใช่รัฐที่กษัตริย์มีอำนาจรวมศูนย์แต่ตรงกันข้ามเป็นการรวมตัวกันของแคว้นต่างๆที่ใช้ภาษาการเมืองและการปกครองร่วมกัน ในเมื่อแต่ละแคว้นมองว่าตัวเองเป็นสมบูรณรัฐจึงต่างตั้งตัวเป็นอิสระแข่งขันกัน แต่ตลอดคริสตศตวรรษที่แปดกัมพูชาค่อยๆเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางการเมือง ปราชญ์ยังมีความเห็นไม่ตรงกันว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เป็นเช่นนี้ แต่น่าจะเป็นไปได้ค่ะว่าเพราะประชากรเพิ่มขึ้นมีการใช้เทคโนโลยีการทำนาลุ่มมากขึ้นมีรายได้จากชัยชนะในสงครามหรือเป็นช่วงที่มีสันติภาพยาวนานอนินทิตาปุระซึ่งอยู่ในเขตเมืองพระนครเดี๋ยวนี้มีความสำคัญเพิ่มขึ้นเมื่อมีสัมพันธภาพอันดีกับแคว้นต่างๆตลอดลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนที่สัมบ่อและที่อื่นๆด้วย จารึกยุคก่อนพระนครที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปบอกได้ว่าบริเวณที่ประชากรหนาแน่นเช่นเดียวกับในช่วงคริสตศตวรรษที่ยี่สิบแต่ไม่ใช่ยุคเมืองพระนครคือบริเวณสองฝั่งแม่น้ำโขงและเขตทะเลสาบตอนล่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคใต้ของพนมเปญปัจจุบันและเขตอื่นๆได้แก่บริเวณแม่น้ำโขงตอนบน จนเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยปราชญ์พยายามรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรเล็กๆที่จีนเรียกว่าเจนละและชาวเวียดนามคริสตศตวรรษที่สิบเก้าก็เชื่อว่าชื่อนี้คือกัมพูชา อันที่จริงเนี่ยจีนบอกว่ามีเจนละสองแห่งค่ะแห่งหนึ่งอยู่ที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงรู้จักกันในนามเจนละน้ำส่วนอีกเจนละหนึ่งคือเจนละบกน่าจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งในเขตแม่น้ำโขงตอนบน อาจอยู่ใกล้เขตวัดภูในลาวปัจจุบันก็เป็นได้ ชาวจีนไม่รังเกียจที่จะเน้นอย่างเกินจริงถึงความสำคัญของรัฐป่าเถื่อนที่ส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้ตน ปราชญ์ชาวยุโรปในคริสตศตวรรษที่สิบเก้าและยี่สิบอาจลืมไปว่ายุโรปยุคกลางหรือแอฟริกาก่อนยุคอาณานิคมก็เกิดจากการรวมตัวกันของแคว้นต่างๆเช่นเดียวกัน พวกเขาจึงมองว่าเจนละเป็นอาณาจักรรวมศูนย์ที่เจริญสืบต่อจากฟูนัน เป็นการปูพื้นว่ามีอาณาจักรซึ่งมีอำนาจยิ่งใหญ่ก่อนจะมาถึงยุคการรวมศูนย์อำนาจที่เมืองพระนคร อย่างไรก็ตามค่ะเป็นที่ปรากฏชัดว่าในช่วงคริสตศตวรรษที่เจ็ดที่แปดรัฐชายฝั่งที่ทำการค้าขายอย่างฟูนันได้เสื่อมอำนาจไป หรือศูนย์อำนาจเปลี่ยนอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินอย่างกัมพูชา แล้วรู้จักกันในนามที่เรียกรวมๆว่าเจนละ ความมั่งคั่งของอาณาจักรใหม่ๆเหล่านี้ได้จากเกษตรกรรมนาลุ่มและการเคลื่อนย้ายแรงคนยิ่งกว่าได้จากการเกษตรเพื่อยังชีพและการค้า อุดมการณ์จากอินเดียซึ่งหลงเหลือมาถึงปัจจุบันในรูปของสถาปัตยกรรมประติมากรรมและจารึกดูจะมีบทบาทสำคัญในการหล่อล้อมและกำหนดทิศทางสังคมเหล่านี้ ความคิดเกี่ยวกับชนชั้นและระบบราชการอาจเอื้อต่อการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากผลผลิตส่วนเกินของประชาชนโดยการใช้กำลัง ยิ่งเวลาผ่านไปพิธีกรรมก็ยิ่งสัมพันธ์กับความสมบูรณ์มั่งคั่ง และความมั่งคั่งนี้นำไปสู่ทักษะเกี่ยวกับอำนาจเหนือธรรมชาติในกระบวนการก่อตั้งรัฐตามที่โจนาธานฟริดแมนได้อภิปรายไว้ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ค่ะที่จะศึกษากระบวนการนี้เฉพาะจากเอกสารที่หลงเหลืออยู่ หัวเลี้ยวหัวต่อในประวัติศาสตร์กัมพูชานั้นสำคัญตรงการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจในช่วงคริสตศตวรรษที่ เจ็ด และ แปด ซึ่งอาจจะย้อนรอยมาอีกครั้งในคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ และ สิบห้า และเช่นกันกับที่การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกอาจนำมาสัมพันธ์กับการก่อสร้างอาณาจักรพระนครในคริสตศตวรรษที่ เก้า และ สิบ การเปลี่ยนแปลงยุคที่สองนี้ก็อาจนำมาสัมพันธ์กับยุคก่อตั้งรัฐซึ่งไม่ทะเยอทะยานไม่ยิ่งใหญ่เท่าอาณาจักรพระนครแต่ก็มองไปไกลตัวมากขึ้นเท่านั้นเอง เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแหม่มด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ